คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในรอบพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ เน้นรอบให้นะครับ ในงวดวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมมาทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับแอดมินก็ให้เลขเด่นไปนะครับเด่นศูนย์นะครับก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องต้องผิดหวังนะครับถึงมาช้าแต่ก็มานะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ มาเบิ้ลเลยนะครับมาศูนย์ห้าศูนย์สามเลยนะครับแล้วก็มาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับศูนย์เก้านะครับผมพี่น้อง ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ก็เข้าทั้งแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ เข้าศูนย์สี่นะครับเข้าสองสองเลขเบิ้ลนะครับ พูดผิดพูดถูกก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะครับเพราะว่าหวยเข้าทั้งสองอย่างเลยนะครับก็ตื่นเต้นนะครับก็ดีใจนะครับผมพี่น้องอที่ให้พี่น้องแนวทางไปนะครับได้ชื่นได้ชมเข้านะครับแอดมินก็ดีใจนะครับผมพี่น้องอพูดผิดพูดถูกมันสั่นนะครับผมพี่น้อง ก็รอหวยลาวพัฒนาออกนะครับก็เข้าทั้ง หวยฮานอยนะครับ ก็เข้าทั้งหวยลาวนะครับก็ดีใจนะครับผมพี่น้องแอดมินก็จะเขียนให้งวดนี้เป็นงวดที่สามไปเลยนะครับหลังจากที่เขาหลุดมานะครับ ถ้าสามงวดสี่งวดไม่หลุดเลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับสูตรถ้าเข้าบ้างหลุดวันเว้นวันก็ไม่ไหวนะครับผมพี่น้องอันนี้ก็สามงวดซ้อนสำหรับฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับก็ไม่ทำให้พี่น้องต้องผิดหวังนะครับก็เข้าเหมือนกันนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก่อนจะมารับชมนะครับก็ไปชมผลงานนะครับว่าแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับหลุดตัวไหนบ้างนะครับในงวดวันที่สิบนะครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็มาตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม มาแล้วนะครับผมสำหรับงวดวันที่สิบที่ผ่านมานะครับนี่ก็สองงวดซ้อนที่เขียนไว้นะครับจะได้เป็นเคสนะครับ เลขตารางเลขหนึ่งมานะครับมาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับ สองก็มานะครับมาเลขหน้าของไอ้ ปกตินะครับศูนย์ก็มานะครับหกไม่มานะครับสี่ก็มานะครับสามก็มานะครับ ถ้ารอบ ปกตินะครับผมพี่น้อง รูดศูนย์ก็มาตั้งแต่ศูนย์เก้านะครับผมพี่น้องของแอดคิมนะครับชอบจะเข้า เฉพาะกิจบ่อยนะครับเข้าเลยนะครับศูนย์เก้ารูดศูนย์เน้นศูนย์นะครับ ก็มาดูนะครับเลขที่แอดมินให้ไปเน้นรอบนะครับรอบแรกเน้นสี่นะครับผมพี่น้อง มานะครับผมห้าสี่สี่ห้า ตามรอบเลยนะครับ แต่แอดมินไปไม่ถึงนะครับแอดมินไปถึงแค่สี่สี่นะครับเอาไปเยอะเลยพี่น้องจะ สำหรับสายเจาะก็กราบขอโทษขออภัยนะครับเจาะได้สี่ศูนย์กับ สี่เก้ามันออกห้าสี่นะครับสำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับก็คงจะดีใจนะครับสี่ห้าห้าสี่นะครับแอดมินก็เน้นย้ำนะครับให้ให้วิ่งให้ลูดเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับรอบนี้แอดมินก็เน้นรอบไม่ผิดนะครับผมพี่น้องให้ผิด ศูนย์มาอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องเอ้ยนะครับ สามศูนย์ ศูนย์ห้า กราบขอโทษขออภัยนะครับสำหรับเน้นรอบเมื่อวานนะครับผมพี่น้อง เน้นรอบก็พลาดนะครับ สำหรับสายเน้นรอบเมื่อวานนะครับ ก็เข้าเฉพาะสี่นะครับเน้นรอบได้สี่ นะครับถ้าสองมาอยู่ตรงกลางก็จะโอเคศูนย์มาอยู่ตรงนี้อันนี้มันสี่สองสี่เจ็ดนะครับ เน้นรอบก็มีพลาดบ้างผิดบ้างนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดไม่พลาดนะครับผมพี่น้องก็มาสองเด้งนะครับศูนย์ห้า กับสามศูนย์นะครับผม ครับผมสำหรับวันที่สิบเอ็ดนะครับผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับก็ไปตามรับชมพร้อมๆกันนะครับกับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับผม ครับผมก็จะเขียนไว้เลยนะครับ สามงวดซ้อนไปเลยนะครับเพื่อความขลังนะครับเลขในตารางนะครับในงวดวันที่สิบเอ็ดนะครับก็จะมีเลขศูนย์นะครับเลขสามนะครับเลขหนึ่งนะครับเลขแปดนะครับเลขเจ็ดนะครับเลขห้านะครับผมอ่า หกคู่นะครับเอาตัวเดียวเจาะให้พี่น้องนะครับ อ่ารูดศูนย์เหมือนเดิมครับมึนนะครับ ย้ำแผลเดิมนะครับอ่า ย้ำ ย้ำแผลเดิมนะครับ เก้านะครับผมพี่น้องเก้ายังมาห้าหกวันซ้อนนะครับศูนย์ทำไมจะมาไม่ได้อีกนะครับอ่าชอบท้าทายนะครับเน้นรูดศูนย์นะครับผมพี่น้อง อ่า เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับเลขเจาะนะครับเอดมินจะให้เด่นห้านะครับในรอบพิเศษ ก็จะมีห้าห้านะครับศูนย์ห้านะครับห้าสี่นะครับ สามห้านะครับสำหรับเด่นห้านะครับผมพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูดก็รูดเลยนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ แอดมินก็จะเจาะให้นะครับ ห้าห้านะครับ กับศูนย์ห้านะครับห้าสี่กับสามห้านะครับลองไว้นะครับ ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ อ่า สำหรับคนงบน้อยก็ให้สองคู่นะครับ ในรอบปกตินะครับก็จะได้เด่นสามนะครับก็จะมีสี่สามนะครับสี่สี่นะครับสี่หนึ่งนะครับสี่สองนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดก็รูดเลยนะครับเพื่อความชัวร์นะครับผม ก็มาดูนะครับสำหรับเจาะนะครับเจาะแอดมินก็จะเจาะให้สี่สาม สี่สี่นะครับ สองคู่นะครับผมพี่น้อง สำหรับสายเจาะนะครับ สำหรับสี่หนึ่งกับสี่สองนะครับลองไว้นะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาดูนะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับรอบ วี ไอ พี ก็จะมีเด่นได้ได้ศูนย์นะครับอ่ะ ศูนย์นะครับพี่น้อง เมื่อวานวางรอบผิดนะครับ ก็จะมีแปดศูนย์นะครับเก้าศูนย์นะครับหกศูนย์นะครับสามศูนย์นะครับ สำหรับตัวเด่นก็จะให้แปดศูนย์นะครับกับเก้าศูนย์นะครับ หกศูนย์กับสามศูนย์นะครับ ลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับที่เน้นนะครับคือรูดศูนย์นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับมาแล้วถ้ามาในรอบพิเศษนะครับไม่ต้องตามนะครับ หวยของแอดมินนะครับส่วนมากจะเข้าเฉพาะกิจด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พันแท้นะครับก็อย่าลืมนะครับเฉพาะกิจเข้าบ่อยมากนะครับ ก็มาดูสามตัวในรอบพิเศษนะครับก็จะได้สี่ห้าห้านะครับ เก้าศูนย์ห้านะครับสี่ห้าห้าคือตัวเด่นนะครับเก้าศูนย์ห้าลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สามตัวในรอบปกติก็จะได้สามสี่สามนะครับหกสี่สี่นะครับสามสี่สามคือตัวเด่นนะครับ หกสี่สี่ลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับรอบสามตัวปกตินะครับอ้าวแอดมินอันนี้มันก็ต้อง วี ไอ พี นะ ขอโทษขอให้พี่น้องตื่นเต้นนะครับ หวยเข้านะครับผมพี่น้องหวยเข้าทั้ง ฮานอยเม็ดเดียวก็เข้านะครับ สองตัวเด่นก็เข้านะครับหวยลาวพัฒนาก็เข้านะครับก็กราบขอโทษขออภัยนะครับถ้าพูดผิดพูดถูกบ้างนะครับก็ดีใจนะครับผมพี่น้อง อ่ะพอหวยเข้าก็ดีใจกับพี่ซีพี่น้องนะครับที่ได้ชื่นได้ชมนะครับก็ได้หนึ่งแปดศูนย์นะครับศูนย์เก้าศูนย์นะครับศูนย์เก้าศูนย์คือตัวเด่นนะครับหนึ่งแปดศูนย์ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับแนวทางนะครับหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับในงวดวันที่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับก็กดเลื่อนผ่านได้นะครับแอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนให้พี่น้องนะครับเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับอ่าถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก่อนจะออกไปนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับมานำเสนอคลิปต่อๆไปนะครับผมพี่น้อง ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามากด subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุก love นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับก็ขอให้เข้าทั้งสามหน่วยเลยนะครับผมพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมมีความสุขทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ